วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านาน สงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนาน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงงามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดี มีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังธรรมเทศนา เสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบาน รักษาประเพณีไทย สืบทอดนาน สามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ชุมชนเข้มแข็ง วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ มาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรือง และขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบาน พระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคน มาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทาน ฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่พระอธิการทรงใช้เมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลา งานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาศร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข
อีกสองรูป และ มีบุญคุณ ต่อตนเอง มาตั้งแต่เกิด และอยู่ใกล้ตัวที่สุด ซึ่งทุกวัน ท่านได้เฝ้ามอง พวกเราอยู่ แต่เรากลับ มองไม่เห็นท่าน นั่นคือ บิดามารดา พึงควรระมัดระวังถ้าเป็นไปได้ขอให้ยุติการเจรจากันสักพักก่อน จะได้ไม่เดือดร้อนในภายหลัง พระธรรมเทศนาที่อาตมาภาพจะได้แสดงในวันนี้มีชื่อว่าพ่อแม่พระอรหันต์ของลูก ซึ่งทุกวันนี้พวกเราบางคนใฝ่ใจในการทำบุญมาก ได้ยินว่ามีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ที่ไหน จะไกลแสนไกลแค่ไหนก็ดั้นด้นไปหาท่าน มีอะไรก็นำไปถวายทุ่มสุดหัวใจ จะหมดสตางค์ไปมากขออภัยจะหมดสตางค์ไปมากเท่าไหร่ก็ยอม ถ้าพระบอกบุญแถมยังภาวนาไว้ตลอดไปด้วยว่าถ้าพระคุณเจ้าปรารถนาสิ่งใด ขออย่าได้เกรงใจพระการงานอย่างอื่น รวมทั้งการพูดคุยกันไว้สักช่วงระยะเวลาสั้นๆก่อน ท่านสาธุชนทั้งหลายพระภิกษุสงฆ์นั้นท่าน ต้องสละบ้านเรือนออกบวชบำเพ็ญตน ด้วยวัดปฏิบัติที่เคร่งครัด ทั้งพยายามฝึกหัดบังคับร่างกายตัวเองให้ฝืนธรรมชาติ ให้แตกต่างจากสิ่งที่ชาวบ้านทั่วไปต้องการอยากจะทำ พยายามสงบปากสงบคำพูด เว้นจากคำพูด หลายๆที่ต้องการพูด หลายๆคำพูดที่ต้องการพูด หรือแม้แต่ใน เรื่องในใจบางอย่างที่อยากจะคิดก็ต้องหักห้าม ไว้ไม่ให้คิด ทั้งนี้ก็เพื่อจะบ่มเพาะทั้งร่างกาย วาจาและจิตใจให้เป็นของบริสุทธิ์
ตัวเรา ขอ ถวาย กุศล ที่เกิดจากการบำเพ็ญ ทานก็ดี การฟังธรรมก็ดี การ ร่วมตัวกันเป็นความสามัคคี ขอบุญทั้งหลายที่ได้ เกิดแล้วแก่ดวงจิตของข้าพุทธเจ้า ขอน้อมถวาย เป็นพระราชกุศลให้กับ สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง ก็ขอ ให้พระองค์ท่าน ได้ร่วมอนุโมทนา ในกุศลผลบุญที่ข้าพงข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญในวันนี้ แล้วก็ขอผลบุญนี้ ขอให้พระองค์ท่าน จงรุ่งเรืองเจริญ ในพระสัทธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า องค์ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ขออนุโมทนาบุญ ที่พระองค์ท่านได้ บำเพ็ญและกระทำดีแล้ว ในขณะที่มี ดำรงธาตุขันธ์มีชี บุญใดที่ สำเร็จประโยชน์แก่ องค์ท่านแล้วนั้นขอบุญนั้น ได้สำเร็จประโยชน์แก่องค์พระพุทธเจ้าด้วย